นิทานเรื่องคำขอสุดท้ายต่อยมทูต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองที่มีบ้านเรือนตั้งสูงโอ่อ่า โคมไฟหลากสีสันห้อยยาวเรียงรายจนสุดถนน เทศกาลพลุไฟจุดสว่างพร่างพราวทั่วท้องฟ้า ทว่าชีวิตของชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังจะดับลง ในเย็นวันนั้น เขานั่งเขียนหนังสือลำพังอยู่ในห้องเหมือนอย่างเคย เสียงเคาะประตูปริศนาเชื้อเชิญให้เขาเปิดมัน ปรากฏร่างทมิฬสูงใหญ่คลุมอาภรณ์สีดำ ยมทูตกล่าวด้วยเสียงอันแหบแห้ง ยินดีด้วย อายุขัยของเจ้าหมดลงแล้ว ไม่ว่ายากจนหรือมั่งมี ก็ไม่อาจหลีกเล้นข้าได้ สมุดเล่มหนาเตอะถูกหยิบขึ้นมา คุณความดีที่ชายหนุ่มเคยสรรสร้างส่องประกายผ่านในตายมทูต มนุษย์ผู้อารีคนนี้ทำให้ปีศาจซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก ยมทูตจึงอนุญาตให้ชายหนุ่ม ขออะไรก็ได้ที่เขาอยากทำเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย ข้าจะช่วยให้มันสำเร็จผลโดยเร็ว แม้จะมีผู้คนมากมายให้พบเจอ แต่หัวใจก็ไม่เคยถูกเติมเต็ม ชายหนุ่มจึงขอให้ได้พบผ่านกับหญิงสาวผู้เป็นที่รักอีกครั้ง เมื่ออดีตที่เคยรักกันอย่างสุขสันต์ หากได้พบเธอแล้ว เขาจะตามยมทูตไป โดยถ้อยคำที่ลังเล สับสน ทว่านั่นคือความต้องการจากหัวใจของเขาอย่างแท้จริง ยมทูตจึงผงกศีรษะรับคำ แล้วร่างสีดำก็พลันอันตรธานไปกับเงามืด ชายหนุ่มไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธออยู่ที่ไหน หรืออยู่กับใคร เธอคงกำลังใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่ขอเพียงได้เห็นหน้าอีกครั้ง ชั่วพริบตาเดียวก็เพียงพอ เมื่อวันเวลาผ่านพ้นไป ยมทูตเฝ้าติดตามชายหนุ่มดั่งเช่นเงา และคอยกระซิบให้เขาเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ สถานที่ที่มีเธอคนนั้นอยู่ แต่ไม่ว่าจะพยายามมากเท่าใด ชายหนุ่มกับหญิงสาวก็ไม่อาจโคจรมาพบกันได้เลย ยมทูตเริ่มฉงนใจและไม่สบอารมณ์ เมื่อรู้แล้วว่ามีบางสิ่งกำลังขัดขวางอยู่ ในดินแดนแห่งความรัก ยังมีหนุ่มน้อยผู้ถือครองคันธนูอันศักดิ์สิทธิ์กำลังแอบมองเหตุการณ์นี้อย่างใคร่ครวญ เขาคนนั้นคือกามเทพ ทูตสวรรค์ที่เคยผูกด้ายแดงให้กับหญิงสาว ที่พวกเขากำลังตามหา ด้ายแดงของหญิงสาว ถูกผูกติดไว้กับชายอีกคนที่อยู่ห่างไกล ชะตาหัวใจเธอมีเจ้าของเสียแล้ว จงหยุดตามหาอดีตเสียเถิด ความรักที่เจ้าไม่อาจเอื้อม ผู้ไม่เกี่ยวข้องจึงต้องเหินห่าง สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นจากความพยายามของชายหนุ่มกับยมทูต จึงต้องหลุดลอยไป พวกเขามักเดินสวนกันเพียงครึ่งก้าว ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกท้อแท้ต่อแสงแดดและสายฝน แต่ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป ยมทูตเริ่มร้อนใจที่ไม่อาจนำดวงวิญญาณของเขาไปได้ หากไม่ทำตามสัญญา ซึ่งความดีทั้งหมดที่ชายหนุ่มเคยทำก่อนเขาสิ้นใจ ก็ควรได้รับการตอบแทน แล้วคืนวันก็ผันผ่านยังคงไร้เงาของหญิงสาวที่ชายหนุ่มเฝ้าหาเสียงอันแหบพร่าของปีศาจข้ารอนานกว่านี้ไม่ได้แล้วยมทูตเริ่มส่งภาพนิมิตฝันให้กับหญิงสาวฟังความทรงจำในดอกไม้ทุกดอกที่เธอสัมผัสในทุกบทเพลงที่เธอได้ฟังและในสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่เธอได้พบเห็นจนทำให้ความรู้สึกรักของหญิงสาวมัวสลัวอยู่ในม่านหมอกเมื่อกามเทพรู้เข้าจึงยิงศรนับพันซ่อนความทรงจำนั้นเอาไว้เพื่อให้เป็นไปตามลิขิตการข้างหน้าการปกป้องหญิงสาวจากความเศร้าในอดีตก็เป็นหน้าที่ของกามเทพบางตำนานเล่าว่าในวันที่สายลมพัดกรรโชกในคืนที่ฝนดาวตกนับพันเส้นนั่นคือวันที่ยมทูตส่งสายลมตามหาเธอและกามเทพยิงศรสกัดค้านสุดท้ายแล้วกาลเวลาไม่เคยหยุดนิ่งหญิงสาวได้แต่งงานและสร้างครอบครัวกับชายที่เป็นคู่ชีวิตตามด้ายแดงแห่งโชคชะตาในขณะที่อีกคนกำลังใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวหัวใจ จนถึงช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตจากวัยรุ่นสู่วัยผู้ใหญ่และเข้าสู่วัยชราภาพเมื่อความรักบรรจบครบถ้วนดังที่ชะตาลิขิตไว้หน้าที่ของกามเทพจึงได้สิ้นสุดลงเมื่อไม่มีใครคอยขัดขวางยมทูตจึงทำหน้าที่ของตนอย่างเยือกเย็นในช่วงบั้นปลายของชีวิตตัวเขาในวัยชราภาพก็ได้พบพานกับเธอผู้เป็นที่รักอีกครั้งภาพหญิงสาวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าราวกับวันแรกที่ได้พบกันและนอกจากเขาก็ไม่มีใครรู้ได้เลยว่าเธอคนนั้นกำลังทำหน้าตาหรือรู้สึกอย่างไรเมื่อความดีได้รับการตอบแทนตามสัญญายมทูตจึงกล่าวขึ้นด้วยใจที่อิ่มเอมบางอย่างที่ไม่อาจครอบครองได้แม้จะรอมาทั้งชีวิตข้าเสียใจด้วยอายุขัยของเจ้าหมดลงแล้ว หลังจากนั้นปีกสีขาวกางสยายออกร่างอันทอแสงราวกับทูตสวรรค์ก็ได้นำพาดวงวิญญาณของชายชราบินขึ้นฟ้าไปอย่างพอใจ